แซ่บเด้ใส่เกี๊ยวเคี่ยวหลาย
สวัสดีครับผม พอกับ บ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับกับวิธีการ อยู่การกินแบบอีสานบ้านเฮา กับ พี่น้องเอฟซี
ค่าใส่ระบบค่า
ทั้งใส่แล้วทั้งเพจซอยตัวเองพร้อมนะครับเด้อฝากติดตามนะครับผมเพจช่วยตัวเองเพจใหม่ครับผมเพจบ่าวพันธุ์พื้นเมืองเขา ขโมยไปแล้วเขาแฮกไปแล้วครับผม นี่ต้ม
เขาแหก
ต้มส้ม ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งหน้าปลาหมอหน้าแหละครับผม กับปูนาอีก ปูนาปูนุดปูยี่หนอง เมนูอีสานบ้านเฮาคือ อีกเมนูนึงครับผม
ให้มันน้ำเหลืองได้ไหม
นี่ครับก้อยปลาครับผม
โอ้คือมันเนี่ย
ก้อยปลาขี้เดือดก้อย ปลาสลิดครับ สลิดมีเป็นบางบ่อโอ้
เฮ้ย เอาแกะเอาแกะออกได้ดิ
อืม อืมครับ
มันจังมันเนาะน้ำมันจังเป็นแต่เอา
อืม แม่นครับครับก้อยปลาสองเมนูครับหรือว่าเขาจะตำบอล
แบบนี้ไว้
แตงบักยัง
ทั่ว
อืมทั่วก็ได้
ตำเพราะเป็นแก้ว
นี่ครับ
ก้มขยำกบเก็บกบเก็บ
ก้อยปลาสุดบ่าวพุ่มครับผม แต่ว่าลองแบบต้องออกเผ็ดๆหน่อยแหละครับ
โอ้มันบ่เผ็ดตัว
เผ็ดอยู่ดิ
ไปใส่เบิดโคกเลยเด้นี่
เออ เจ้า ก็ค่อยครัวดิ เผ็ดอยู่แล้ว อืม
ว้าว
ม่วงแก้วไหม
อืม
เอาไอ้การเป็นเหรอขนาดคนที่นั่งมันไหม
เป็นหมากติดจับดีอยู่
ข่อยก็ว่าเสียเนี่ย แม่นข่อยตอนข่อยก็สิตอนม่วงแก้วก็ม่วงแก้วขมิ้น
เฮ็ดหยัง
ไม่ใช่กินสมนี่เชื่ออยู่นะ
เอาไปติดเอาก็ได้เลย
อืม
มันม่วงแก้วก็ได้
โอแม่นเฮาไว้กินแม่ไม่กันไว้กินสม
แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นน้ำพันนี่เป็นน้ำหยังมัน เขาต้องหา พันหมากยังไงสักหน่อยนะทุกพันเอา
ครับต้มส้มปลาเข็งครับผม
ความ
นี่ครับเป็นก้อยปลากับต้มส้มปลาครับผม
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
โอ้ครับก้อยปลา
การนี้แซ่บ
เหรอ
กับ อืม
ได้สตาร์ตีนบ่
รสพริกบ่
อืม
มันต้องสตาร์ติดกับกดสตาร์ตีนกับกดน้ำน้ำพร้อมนะ
ตามมือ
กดกันอยู่แฮนมัน
กดอยู่
ทั้งทั้งยันทั้งอันพร้อม
คิดหนัก
ยังมีถือกรอบมัน
คิดหนักก็เศร้าเศร้าทีเลย
กินอย่างไรกับเช้ากี้เนาะ
อืม
โอ้ยแต่การยังม่วงนะ
อืม
ม่วงกันม่วงเจ้า
พวก เอากองไว้
มันจะขาดน้ำต้องไปกัน
เนี่ย
กองไว้แล้วนี่ก็ได้
ทวนบ่
ตัวกระดูกเสียดมันบ่
อืม
การตัวไปที่หดน้ำมัน
อืม
กูไปก็แท้มองกันมึงกันเกลียดนี่นะ
อืม
เนี่ยขาน้ำแม่พิมพ์ว่า
ถึงเรา
อืม
ของเบาจะโค อยู่สวนเพิ่น เพิ่นมีน้ำเหมือนโซลาร์เซลล์เนาะ หัวในการอยู่ ก็ได้ ปล่อยน้ำใส่ต้นข้าวเพิ่นพร้อม
มันมีหมูอยู่บ่คุณ
ดูหอมเพิ่นมีหยังอันอยู่
เขาเลี้ยง
ปลาอ้อยทั้งหลายจะว่าหนูกัดอ้อยหลายอยู่ไปเพิ่น
ว่าอันเพิ่นว่ามีหมูอยู่บ่
มีหมู
โอ้
เลี้ยงหมูอยู่บ่คุณมัน
เยี่ยมอยู่
บ่ อยู่ทางไหนหน้าเขาเองความเลย
อยู่เฮียนเนี่ย
เลี้ยงอยู่นี่อยู่นั่นเขาอยู่เฮียน มันเสาทีปลูกอ้อยปลูกมันหลายตัว
ไอ้ข้อเหรอ
อืม
บ่อีว่าหลายมันบ่
โอ้ย
ตัดออกบ่รีขายแล้ว
ต้องปลูกไหมปลูกบ้างไหนก็ปลูกเลย สูบน้ำหนองปลูกเลย
ว่าเฮียนบ่
ห้องก็เป็นหนองหน่อย
อ้อยแพงเนาะ
แต่ว่าไหนก็ เดี๋ยว ของมันเบิดน้องสาเบิดหลายเนาะ อันนี้ว่า
โอ้มันเป็นเงินตัวปีหน้า
เบิดป่าอยู่นะน้องเขาคือกันน้องนี่เลย
บ่ คือเป็นค่ำบ่ คือเป็นน้องสา
คือมีน้องสาเขาให้วันไหนเขาก็มีน้องนะ
เออ แสดง
เออมันสิไปน้ำตุ่มเลยคือ
เออเออนั่นละ
มันด้อยบวกกูเลยคือเห็น
อืม
งานบ่เห็น
ก็ป่าก็ผมมอง กับเข้ากันเยอะต้มก็ต้มใส่กัน อืม
เขา อย่าง
กินยังสิบ่เป็นตายง่ายอยู่ อืม
เขาไปเรียบเราเปลี่ยนหม่อง เปลี่ยนหม่องกิน
ตลาดหัวเดือม ปลาไหล ตัวเดียวแปดขีดเก้าขีดเนาะโน่อยู่วะ
ใส่
ในในตลาดเขาแล้วใน ใบตะไคร้นะ โอ้สามร้อยห้าสิบ
มันแพงกว่าอยู่
อืม
โอ้โอ้สามร้อยเงิน
อืม
ทางคุณ
น้องบัวนะ
โอ้วันผู้บ่
อืม เขาจะมาหอบบ้าน
บ่
มาเปลี่ยนน้องเลย
ไปจอยไปกันบ่
อยู่ใกล้ๆกันล่ะ ถามอยู่ว่าอยู่ใส่อยู่แกงคุดคู่ ก็อยู่
เขามันมากกว่าอยู่
มามาบ่ อืม
เขามาเห็นงานหรือบ่
ผู้คนติดทหารติดค่ายใดนี่นี่เคย
เทียบเนาะ
แล้วคนอีสานที่เขาไปอยู่ในข้างในเด้คนทางภาคผมมาอยู่ สกลทูสิไหม
เพิ่นว่ามาในเหตุอยู่
อยู่ตรงแก่นนี่ไหมอืม
เพิ่น
เทพเขาไล่ออกมาอยู่ข้างนอก
อืม
ว่านี่แต่ว่าแต่แต่เขาสิให้ เขาลงเทียบคือเก่าได้เขาอยู่ไปคือเก่าฟังบ่
เปลี่ยนวิถีชีวิต
อืม
มันมันฝึกอยู่แต่ว่า เขาเฮ็ด ความเฮ็ดน้ำมันนั่นนี่นะ
อืม
มัน
อืม
ก็ดีครับ
มันไม่ยากอ่ะ
เพิ่นเป็นงาน
ผมไม่เก่งคอม
เพิ่นเพิ่นนั่นเฮ็ดน้ำความ
อืม เงินเหรียญบ่แพงไง
มันก็แพงบ่
อืมอืมยังอยู่ ต่างประเทศนี่ ตำแหน่ง คนดับเพลิงคน อันนี้ เขาให้สูงเขาเด้แต่ว่าเขา เขาเรียนเร็วมันบอกเขาตั้งใจตั้งใจเฮ็ดไหมย่ำไฟใหม่สิ
เขาฝึกครับเขาเจียงตาย
เขาเรียกมันบ่
อืม อืมครับตอบรับค่านั่นเขาสูง
ค่าของจิบมันแพง
อืม โอ้ดีการครับผม
ไปนี่บ่
อืม เห็นไหมครับแป๊บเดียว หมดแอดแรก แซ่บคักครับผมเมนูมื้อนี้
บ่ได้เลย
ปะฮุก
ใครใครก็พี่ไผก่อนกัน เอาละเด้อไป
ที่บ่
พี่อยู่มสองอะไร
มันก็ก่อนน่ะตัว
ก็กวนตัวสอง
เอาไผไผอยู่ปหกไป
อืม
อ๋อตัว วานพร้อมกันไหม
กินไม่ได้ มันไม่แล้ว
ผมว่าเขาขายสิ
อืม
ทางคุณอยากมาทางนี้ทางนี้อยากไปทางคุณ
เออเขาใช่
เปลี่ยนวิถีชีวิต
แหละครับ
เพิ่น
อากาศที่ไฮอยู่หน้า
เพิ่นจะควบลงตัวแล้วบัดเนาะ
อืม รับประกันความแซ่บครับผมวันนี้หมดทุกอย่าง ในการเราสั่งแซ่บๆสวัสดีครับ